สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภานะคะ พรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของพ่อเซียนอุดรเป็นตำลาวสายด่วนนะคะ งวดวันที่ 5 ธันวาคม 68 นะคะ คุณพ่อเซียนอุดรให้มาแล้ว จะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ ค่ะ จะเป็นหลักฐานว่าคุณพ่อเซียนอุดรส่งแนวทางมาให้พรนภาจริงๆ นะคะ เป็นแนวทางของคุณพ่อเซียนอุดรอีหลีเนาะค่ะ เป็นตำลาวสายด่วนนะคะ เดี๋ยวพรนภาจะเขียนสรุปลงให้เด้อค่ะ นี่เนาะค่ะ แนวทางของคุณพ่อเซียนอุดรตำลาวสายด่วนนะคะ วิ่งรูด 9 บนล่างเนาะค่ะ จับคู่ 96 78 06 97 16 08 เนาะค่ะ เน้นไปที่ 96 97 08 นะคะ ทั้งเบิดนี้กะอย่าลืมไปกลับบนล่างเด้อค่ะ พรนภาก็ขอให้ FC ทุกคนโชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ